อ่าสวัสดีครับ ก็ ใกล้แล้วใกล้เดินทางมาถึงเอ่อเส้นชัยแล้วนะครับผมก็คือบทเนี้ยเป็นบทสุดท้ายของเล่ม หนึ่ง บี แล้วเนาะอ่าแล้วเราก็อยู่กันที่ Grammar part ที่สองแล้ว อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี รองสุดท้ายแล้วนะครับ อี พี หน้าก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ซึ่งผมก็คือตั้งใจตอนแรกอะที่ตั้งใจไว้เนาะที่บอกไปใน อี พี ก่อนๆตั้งแต่เล่ม หนึ่ง เอ เลยก็คือผมอะมีความตั้งใจว่าอยากจะเรียนให้ได้ถึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเล่มสามเล่มสี่แต่ณตอนนี้คือในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมผมก็เรียนถึงเล่มสองอ่า สอง เอ แล้ว แต่ว่าผมก็จะพยายามเรียนให้ถึงเอ่อเล่มคือจะพยายามคะยั้นคะยอ ให้จบ สอง บี นะครับผมก็จะเป็นเอ่อเลเวลที่แบบ PAT เจ็ดพอดีน้องๆม.ปลายก็สามารถเอาไปสอบ PAT เจ็ดได้แล้วก็เป็น TOPIK หนึ่งพอดีก็คือการสอบ TOPIK อ่ะมันจะแบ่งออกเป็นหกกึบก็คือกึบก็คือเลเวลเนาะมันจะแบ่งออกเป็นหกระดับนะครับผมซึ่ง TOPIK หนึ่งเนี่ยประกอบด้วยกึบหนึ่งกึบสองอ่ะมันก็อยู่ในเลเวลนี้ผมจะพยายามเรียนให้จบเล่ม สอง บี ก็จะสามารถมีความรู้ไปทบทวนแล้วก็สอบอ่ะ TOPIK หนึ่งกึบสองผ่านส่วน TOPIK สองตั้งแต่กึบสามถึงกึบหกเนี่ย ที่ผมตั้งใจว่าจะเรียนให้ถึงกึบสี่หรือกึบสามเนี่ยอาจจะ ตอนนี้ความฝันอาจจะห่างไกลแล้วนะครับผมก็ด้วยความที่ เอ่ออาจจะด้วยเรื่องของเวลาด้วยเนาะแล้วก็ทุนทรัพย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางบางคอร์สมันก็แพงเนาะเอ่อแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อผมอาจจะหลังจากที่อันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับขอนอกเรื่องก่อนก็คือ เอ่อเดี๋ยวผมอาจจะถ้ามีเวลาผมจะมาสรุปเล่มสองต่อนะครับผมจะพยายามแบบให้จบเล่ม สอง บี อันนี้มันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวผมด้วยส่วนใครที่แบบตามเรียนมาเรื่อยๆอ่ะคุณก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างน้อยก็ TOPIK หนึ่งไปต่อยอดแล้วส่วนตอนนี้เล่มสามกับเล่มสี่ผมไม่แน่ใจผมอาจจะไม่ได้การันตีแล้วเพราะมันก็เริ่มยากขึ้นแล้วเนาะผมก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในบริบทที่ต้องใช้ภาษาเกาหลีที่เรียนก็คือแบบอ่าแบบใจสู้จริงๆอยากดูซีรีส์ชอบผู้ชายในซีรีส์อ่า ซะงั้นแล้วก็เอ่ออีกเดือนหน้าครับผมก็คือผมผมมี plan ก็คือบริษัทเนี่ยจะส่งผมไปฝึกงานซึ่งเบื้องต้นเนี่ยระยะเวลาก็เป็นเป็นเวลาสองเกือบเกือบสองเดือนเนาะห้าสิบกว่าวันเอ่อวีซ่า business มันก็จะได้อยู่หกสิบ ก็คือจะไปฝึกงานที่จีนนะครับแล้วที่จีนเนี่ยก็คือเขามีการปิดกั้นเนาะไม่ให้ใช้แพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่อ YouTube อ่า Twitter Instagram อะไรก็แล้วแต่คือผมจะไม่สามารถใช้งานได้แล้วทีเนี้ยผมอาจจะไม่ได้อัพคลิปนะครับคือผมไม่รู้ผมไม่เคยไปจีนมาก่อนผมไม่รู้ว่าการใช้อินเทอร์เน็ต กับจีนมันที่จีนอ่ะมันมีผลต่อการอัพอัพคลิป YouTube ไหมแล้วก็ ในณหน้างานตรงนั้นอ่ะผมจะมีเวลามาทำคลิปไหมเพราะว่าผมอาจจะต้องไปพักกับเพื่อนร่วมห้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็อาจจะเสียงดังเอะอะทำคลิปแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอาจจะหายไปสักสองเดือนแล้วผมก็อาจจะกลับมา ทบทวนเพราะว่าผมผมเรียนไปแล้วเนาะเล่ม สอง เอ แล้วก็ สอง บี ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสอ่ะก็โอเคก็คงจะไปลงคอร์สต่ออะไรเงี้ยก็คงจะต่อคอร์สผมจะพยายามให้จบ สอง บี นะครับผมแล้วก็จะพยายามสรุปแบบนี้ เหมือนกันนะครับผมเราก็จะได้ความรู้ถึงกึบสองพอดีโอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยส่วนกึบสามกึบสี่ <laughs> ผมแบบตอนนี้คือเริ่มเริ่มลังเลเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าแบบเออเราจะมีแบบอ่าทางเราจะมีความเขาเรียกว่าอะไร ทางด้านเวลานะครับผมทุนทางด้านเวลาแล้วก็ทุนอาทรัพย์เพียงพอหรือเปล่านะครับผม อ่ามาเริ่มกันกลับมาที่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่าไวยากรณ์ part ที่สอง ข้อที่สองนะครับผมขอเสนอไวยากรณ์ที่ว่าด้วย verb นะครับผม บวกด้วย อือมยอนซอหรือมยอนซออันนี้ถ้าเป็น verb ที่ตัดดาทิ้งแล้วอะครับผมถ้ามีตัวสะกดจะใส่อือมยอนซอนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่มยอนซอไปได้เลยไวยากรณ์ตัวนี้เป็นไวยากรณ์ที่หมายความว่า เออหมายความว่า ทำ verb นี้ครับผมจริงๆมันจะมีแบบว่า verb หนึ่งเนาะทำ verb หนึ่งไปขณะที่เกิด verb สองอยู่ทำอันนี้ไปด้วยขณะที่ทำอันนี้ไปด้วยอ่าไม่เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้นในตัวอย่างนะครับผมคุณ A เนี่ยเขาก็พูดว่าอ่าหยองควาโพมยอนซออ่าอันนี้ก็คือมาจากคำว่าดูนะครับอันนี้ก็คืออ่าดูหนังอ่าภาพยนตร์นั่นเองดูภาพยนตร์ไปด้วยขณะที่ อ่าป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นก็คือข้าวโพดป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น 먹을까요 อ่า 먹을까요 ก็คือดูป๊อปคอร์นไปด้วยแล้วก็กินหนังไปอ่ะไม่ใช่ ดูป๊อปคอร์น โอ้ยก็ ดูหนังไปด้วยแล้วก็กินป๊อปคอร์นไปด้วยกันไหมอ่าโอเคเขาก็เชิญชวนแบบนี้นะครับผม ผิดเป็นครูเนาะผิดเป็นครูโอเคอ่าขอบคุณบีนะครับก็ตอบ네 좋아요โอเคค่ะค่ะโอเคค่ะก็ตอบรับไปนะคะ อ่าทีนี้ เอ่อ ประโยคแรกนะครับผม อ่า 운전하면서ก็คือขณะที่ขับรถเนี่ย 전화하지 마세요อันนี้ก็คือไวยากรณ์ห้ามนะครับผม กรุณาอย่านะครับผมกรุณาอย่าทำไมกรุณาอย่าโทรศัพท์ขณะที่ขับรถนั่นเองนะครับผมกรุณาอย่าโทรศัพท์ไปด้วยขับรถไปด้วยนะมันอันตรายนะครับผมเอ่อประโยคต่อมานะครับผม신문은 읽으면서 기다리세요อ่าขณะที่อ่านหนังสือพิมพ์นะครับผมกรุณาเขาเรียกอะไรกรุณารอไปด้วยแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม อ่าประโยคต่อมานะครับผม저는 음악을 들으면서 공부해요อ่า공부해요 ก็คือว่าฉันเนี่ยนะ อ่าขณะที่ 음악 ก็คือดนตรีนะครับผม 들으면서 ก็คือมาจากคำว่า 듣다 ที่แปลว่า ฟังเนาะก็คือฟังดนตรีไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับผมเรียนในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเรียนด้วยตัวเองแบบอ่านหนังสืออะไรแบบนี้อ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็ฟังดนตรีไปด้วยนะครับผมมาประโยคสุดท้ายนะครับประโยคสุดท้ายสตีเฟนกว่าอ่ายูจินก็คือคุณสตีเฟนกับคุณยูจินนะครับ 케이크를 만들면서 이야기했어요 อ่ะก็คือคุณสตีเฟนกับคุณยูจินเนี่ยนะอ่ะทำเค้กไปด้วยคุยกันไปด้วยนั่นเองนะครับผม อ่าอันนี้ผมก็สอนไปแล้วเนาะก็คือถ้ากริยาที่แบบพอตัดดาทิ้งแล้วเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีตัวสะกดก็ใส่มยอนซอเข้าไปถ้ามีตัวสะกดก็ใส่อือมยอนซอแต่ถ้าเป็นลีอึน แป๊บนึงนะ พัดจิบ พัดชิบพัดชิบอ๋อก็คือถ้าเป็นลีอึนเนี่ยก็คือให้ใส่มยอนซอเหมือนกันอ่ะเราจะเจอกันในตัวนี้นะครับผมอ่ะมันตึนดาจริงๆอ่ะมันจะต้องใส่ถ้าคือลีอึนมันมีตัวสะกดใช่ไหมจริงๆมันจะต้องเป็นอือมยอนซอนะครับแต่อันเนี้ยมันมีกฎนะครับกฎของมันก็คือว่าถ้าเป็นลีอึนนะครับถ้าเป็น verb ที่แบบตัดดาทิ้งแล้วตัวสะกดน่ะเป็นรีอึนก็ให้ใส่มยอนซอนะครับไม่ต้องใส่อือมยอนซออ่ะโอเคก็จำและนำไปใช้นะครับผมคือถ้าถ้าจำไม่ได้ก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับเวลาเราพูดเราคิดไม่ถึงหรอกพูดยังไงก็ได้ให้รู้เรื่องไว้ก่อนนะครับผม โอเคอันนี้ข้างล่างก็จะเป็น แบบฝึกหัดนะครับผมผมก็จะไม่ได้เฉลยเนาะยังไงก็ไปฝึกทำกันมาเองนะครับผมยังไงเจอกัน อี พี หน้าครับก็ อี พี หน้าเรายังเจอกันอยู่นะครับผมเป็น อี พี สุดท้ายอันนี้ก็คำศัพท์ใหม่นะครับป๊อปคอร์นก็คือป๊อปคอร์นเราเจอกันไปแล้วแล้วก็ อันนี้คืออะไรนะ 춤을 추다 ก็คือเต้นนะครับผม อ่ะเราจะเจอกันในอันนี้มั้ง โอเค เจอกัน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย